สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> เออเลไม่ได้ออกดู ขี้ยางตัดขี้ยางฝนตกมั่งไม่ตกมั่ง ฝนตก แรงก็ตัด ฝนขี้ยางขี้ยางนี่พี่น้องเอ้ยเนาะไม่ได้ออกทะเลก็ตัดยางกิน ขี้ยาง มีเลไม่ได้ออกทะเล ดูสวนยางไปก่อนนะพี่น้องโน้ ทะเลไม่ได้ออกทะเลไม่ได้ออก ดูป่ายางสวนยางไปก่อน เรามีอาชีพของเรานะ ที่ก็ได้กินไม่ได้กิน สวนนี้ก็ตัด หญ้าตัดอะไรไว้ หมดแล้ว ยังตัดไม่ได้ก่อนปล่อยไว้ก่อน เลน้ำที่ สวนหยกสวนยาง ดูน้ำที่บ่อก่อนมันไหล หรือเปล่า ตัดไว้ก่อน ดูน้ำดูน้ำ ดูบ่อน้ำบ่อน้ำ <laughs> ใช้น้ำบ่ออยู่ไม่ได้ใช้น้ำประปาน้ำบ่อนี่ดีกว่า บ่อนี้ทั้งปีทั้งชาติอะไม่เคยหมด ถึงจะหน้าแล้งหน้าฝนก็น้ำอยู่อย่างนี้แหละ เออน้ำไม่ค่อยเหี่ยงแหกหาย น้ำยังเต็มอยู่ปิดฝาไปหมดแล้ว น้ำยังเต็มอยู่เหมือนเดิม สายไฟตึงอันนี้ ดูน้ำก็ปิดไว้หมดแล้ว <laughs> ดูปั๊บน้ำแป๊บน้ำ ยังดีอยู่ กลับไปก่อนไป กลับบ้าน บ้านนอกคอกนาอยู่ในเกาะ น้ำไม่จืดนะครับ อยู่ในเกาะนี่น้ำไม่จืด น้ำอร่อย น้ำกินดี ไม่มีน้ำกร่อยเลย กินอร่อย น้ำนี้ก็เราอยู่แผ่นดินใหญ่ บางทีเป็นน้ำกร่อยมาก ที่นี่ไม่มีน้ำกร่อยเลย ถ้าขุดลงไปเป็นน้ำอร่อย ยาโหยก็ไม่ได้ ไก่หงียังไม่ได้เป็นหน่วยที่ ถึงยามมันดิ ไก่หงีไก่เหนือ ไก่หงียาโกยยาโหยเขาก็เรียก ลูกหัวคกเขาก็เรียก กลับมาดูสวนยางอีกทีหนึ่ง ลก เดี๋ยวค่อยถางขึ้นแรงสักนิดก่อน ไม่กี่วันแล้ว ได้แฟกแล้ว <laughs> ได้แฟกขี้แล้ว แค่เต็มแล้ว สองมือ สองมีด สองมีด ขอสวัสดีว่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ